หากใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันวันนี้เรามารักษาใจกันดีไหมคะ วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เรามาลองเปิดไพ่กันดูดีไหมคะ คุ้นไหมคะเหมือนเราเคยได้ไพ่ใบนี้กันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ ถ้านัดจำไม่ผิดเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเราได้ไพ่ใบนี้ค่ะนั่นหมายความว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาเนี่ยและอยากจะบอกกับทุกคนเร็วค่ะว่าสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนใครที่อยากทำอะไรใครที่มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดกิจการใดๆก็แล้วแต่โปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่คุณสำเร็จได้แน่ค่ะขอให้คุณมั่นใจและมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่กำลังใจให้กับเพื่อนๆค่ะ ดูออกไหมคะว่านี่คือรูปอะไรและนี่คือท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะใครก็แล้วแต่ที่มีความเคารพนับถือท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะอย่าลืมขอพรอย่าลืมนึกถึงท่านค่ะสิ่งใดที่เป็นความดีโดยเฉพาะความดีในเขตพระพุทธศาสนาการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะนำเงินส่วนหนึ่งไปถวายสังฆทานรวมไปถึงวิหารทานบุญใดๆก็ได้ในเขตของพระพุทธศาสนาแล้วก็อุทิศบุญบอกกับท่านค่ะว่าสิ่งนี้เราทำนั้นเราขอถวายให้ท่านนั้นได้รับบุญกุศลหากเพื่อนๆมีอะไรที่ติดขัดทำอะไรแล้วรู้สึกว่าการเงินไม่ราบรื่นแล้วเราก็อย่าลืมขอพรท่านได้นะคะและที่สำคัญนอกจากเรื่องของกำลังใจแล้วนั่นอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นภายในหัวใจค่ะอยากให้เพื่อนๆระมัดระวังอารมณ์ความโกรธความไม่ได้ดั่งใจการที่เราใช้อารมณ์มากเกินไปตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆนั้นระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเพราะการจะทำงานใดๆก็แล้วแต่จะให้ประสบความสำเร็จจะต้องใช้สติในการทำงานและพิจารณาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหากใครที่ติดขัดนั่นอยากจะบอกว่าไพ่ใบนี้จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเราจะรักษาใจกันแบบนี้ในทุกๆวันเพราะที่นี่คือโหราศาสตร์พัฒนาใจที่จะช่วยพัฒนาความรู้สึกจากหัวใจของเราและจะนำพาไปสู่ชีวิตที่มีความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนแค่เพียงรู้จักพอค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่รู้จักค่ะ